สวัสดีครับ แฟนรายการทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ ศุกร์ที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เวลาบ่าย สี่โมงแปดนาทีครับ เว็บ Twitter ของธนาคารกรุงไทยนะครับ ก็ได้มีการทวีตข้อความออกมาสำหรับผู้ที่จะลงทะเบียนอขอรับเงิน ห้าพัน บาทนะครับ มาตรการเยียวยาโควิด สิบเก้า เนี่ย ตอนนี้เขาเปลี่ยนเวลาใหม่แล้ว เขาเปลี่ยนเวลาใหม่ เรามาติดตามกันหน่อยครับ เขาเปลี่ยนเวลาใหม่นะฮะ ครับ ก็ที่เปลี่ยนเวลาใหม่นี้ก็เป็น เป็นเวลานี่ฮะ ดูนะครับ ข้อความนะครับ กรุงไทยแคร์นะครับ แจ้งปรับเวลาลงทะเบียนมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือน สาม เดือนใหม่นะครับ แล้วก็เปิดลงทะเบียนทุกวัน เปิดลงทะเบียนทุกวันนะครับ เวลา หกโมงถึงเที่ยงคืน อ่า อย่างเงี้ยนะครับ เที่ยงคืน ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเท่านั้น ผ่าน ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน .com เปิดลงทะเบียน เปิดลงทะเบียน ปิดนะฮะ ปิด ปิดลงทะเบียน ปิดก็คือเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้านะครับ เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ เริ่มตั้งแต่วันเสาร์เป็นต้นไปครับ เริ่มตั้งแต่วันเสาร์เป็นต้นไป นี่นะครับ เริ่มตั้งแต่วันเสาร์เป็นต้นไป ก็จะต้องไปเริ่มตอนนู่นนะครับ หกโมงเช้าถึง หกโมงเช้า ถึงเที่ยงคืน แล้วก็เขาจะปิดระบบ เขาก็จะปิดระบบนะครับ เขาก็จะปิดระบบ หลายท่านอาจจะงง เหมือนผมอ่านตอนแรกว่า เอ๊ะ อันนี้ลง ลงทะเบียนใหม่สำหรับคนที่ผิดอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ไม่ได้ผิดนะครับ แฟนรายการฮะ สำหรับคนที่จะลงทะเบียนเท่านั้น คนที่ลงทะเบียนไปแล้วไม่ต้องลงนะครับ ไม่ต้องลง ทีนี้ผมก็ใช้สิทธิพิเศษหน่อย ในฐานะที่เคยไปสอนธนาคารกรุงไทย แล้วเพื่อความถูกต้องของข้อมูลด้วย เราไปฟังเสียงครับ นี่ผมก็อัดเทปไว้นะครับ อัดเทปไว้ถามกับคุณหนึ่ง น้องหนึ่งที่เป็นประชาสัมพันธ์ที่ดูแลทะเบียนกรุงไทยแคร์เนี่ยนะครับ ว่าเขาว่ายังไงบ้างอ่ะ เดี๋ยวผมฟังเสียง
รบกวนหน่อย ที่ Twitter ที่ที่ส่งมาเนี่ย ที่ลงทะเบียนใหม่นี่ลงทะเบียนใหม่อะไรครับ
เอ่อไอ้เราไม่ทิ้งกันนะที่เราปรับเวลาลงทะเบียนที่
เออ
ก็คือทุกทีจะลงได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
แต่ว่าหลังจากคืนนี้ไปอะครับจะลงได้แค่ถึงห้าทุ่มห้าสิบเก้า
อืม
หลังเที่ยงคืนจนถึงประมาณตีห้าห้าสิบเก้าเนี่ยก็จะปิดให้ลงทะเบียนลงใหม่ถึงตอนหกโมงเช้า ครับ
อ๋อไม่ใช่หมายความว่าคนที่ลงทะเบียนผิดลงทะเบียนใหม่ไม่ใช่ใช่ไหม
อืมไม่ใช่พี่ไม่ใช่อันนี้คือเราแค่ปรับเวลาลงทะเบียนจากเดิมยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นว่าหลังเที่ยงคืนลงไม่ได้แค่นั้นเองครับพี่
พอพอพอทราบสาเหตุไหม ครับผม
ไม่แน่ใจอ่ะคือให้ผลกลางไปว่าเราจะพัฒนาประสิทธิภาพให้มันดีขึ้นอ่ะ
โอเค
แต่ว่า hidden อ่ะหนึ่งไม่รู้นะ
ครับ
เพราะว่าหนึ่งเองก็ปลายทางเหมือนกัน
โอเคโอเค ก็สรุปก็แค่
ครับพี่
แค่ปรับเวลา แล้วก็
ใช่ครับแค่แค่ปรับเวลา
ยังไม่มี ยังไม่มีกำหนดใช่ไหมยังไม่มีกำหนดว่าจะหยุดวันไหนใช่ไหมครับ
ตอนนี้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนพี่เพิ่งคลังเพิ่งแจ้งมาเมื่อเช้าเอง
ครับ
ตอนนี้เป็นแบบนี้ไปก่อนซึ่งถ้ามีปรับอะไรอ่ะเดี๋ยวหนึ่งอัปเดตไปอีกทีเพราะหนึ่งหนึ่งเองจะรู้ก่อนหน้าไม่ไม่กี่ชั่วโมงครับพี่หนึ่งเองก็ไม่ได้รู้ก่อนเยอะ
โอเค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 งั้นเดี๋ยวพี่จะได้ทำคลิป
ครับพี่
พี่จะทำคลิปประกาศเอาไว้ด้วย
ได้พี่ขอบคุณมากครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
ครับก็นั่นคือเสียงของเจ้าหน้าที่ที่ดูแล Twitter ของกรุงไทยแคร์เลยนะครับก็จะ ได้ เป็นข้อมูลให้กับผู้ที่จะไปลงทะเบียนนะครับบางท่านก็ไม่ได้ใช้ Twitter เนาะ บางท่านก็อาจจะตกหล่นข้อมูลนะครับก็อย่างไรก็ตามคือหลังเที่ยงคืนคืนนี้ จนถึงหกโมงเช้าลงทะเบียนไม่ได้ครับ ต้อง นู่นนะครับหกโมงไปลงทะเบียนหกโมงเช้า จนถึงเที่ยงคืน ตอนนี้เห็นว่าไปยี่สิบเอ็ดล้านคนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่ลงทะเบียน ได้สตังค์กันทุกคนนะครับ พอเชื่อว่าทุกคนเดือดร้อนนะครับเดือดร้อนหนักหนาสาหัสมาก ใน มาตรการในในไวรัสโควิดครั้งนี้แต่ว่าทุกคนเดือดร้อนเหมือนกันหมด นะครับก็พยายาม อดทนนะครับอดทนแล้วก็หาวิธีในการหาเงิน เพิ่มขึ้นนะครับคืนนี้เวลาสองทุ่มนะฮะคืนนี้เวลาสองทุ่มของศุกร์วันที่ สาม เมษายนเนี่ยครับผมจะจัดรายการเรื่องเราจะหาเงินออนไลน์ ช่วงโควิด สิบเก้า ได้ยังไง ผมเชิญคุณปริน ซึ่งเป็นโค้ชทางด้านขายของออนไลน์ ที่ สอนเรื่อง ไลน์ My Shop ฮะเป็นร้านค้าออนไลน์ของ ไลน์ มาพูดคุยให้กับทุกท่านนะครับ ใครที่สนใจก็แวะมาชมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งและกดทั้งหมดในช่องชีพธรรมคำวิเศษเพื่อ รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครครับขอบคุณที่ติดตามครับแล้วก็ขอบคุณทางธนาคารกรุงไทยด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่าน อดทนโชคดีให้ได้ ห้าพัน บาทจาก รัฐบาลนะครับสวัสดีครับ